เปิดใจพระเอกซุปตาร์ซุ่มสร้างเรือนหอ ห้าสิบ ล้าน หลังขอแฟนสาวแต่งงาน หลังมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดพิเศษที่สวิตเซอร์แลนด์สำหรับคู่รักพระนางอย่างหมากปริญ และสาวคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริ ซึ่งถือเป็นเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆหลายคนต่างปลื้มและร่วมยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งล่าสุดหนุ่มหมากได้ฤกษ์ออกงานโชว์ตัว เปิดใจเล่าโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอีกครั้ง โดยเผยว่าตื่นเต้นมากๆ จนทำอะไรไม่ถูก และตอนนี้เรามีความสุขมากๆ ดีใจมากและเสียใจที่พี่กี้และพี่ป๊อกตามไปไม่ได้ และเป็นความตั้งใจกับเพื่อนๆที่สามารถจะไปได้ พร้อมเล่าว่าวางแผนไว้นานแล้ว และบอกใครมากไม่ได้ เพราะน้องเขาเซนส์แรงและช่วงนั้นหลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ เราก็พยายามเงียบที่สุด จนตัดสินใจบอกเพื่อนที่สนิทจริงๆ ตอนขอแต่งงานไม่ได้บอกอะไรเลย ก็บอกสั้นมากพูดแค่ว่าไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้ว และเราพร้อมแล้วด้วยวุฒิภาวะการคุยกันถึงอนาคตก็ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้ว พร้อมเปิดใจเรื่องแหวนว่าช่วยกันปรึกษาก็มีสองวง วงนี้เอาไปที่นู่นและของจริงเก็บไว้ที่บ้าน ในส่วนของฤกษ์แต่งงานมีการคุยกับอาจารย์แล้วจะได้เป็นปีหน้า เพราะปีนี้มีละครทั้งคู่ ซึ่งกล่าวว่าเป็นช่วงปลายปี ในเรื่องทีมยังคงเถียงกันอยู่รวมถึงสถานที่ด้วย แต่เราก็ต้องแล้วแต่เขา ก็แสดงความคิดเห็นได้ แต่คิมเป็นคนเลือก เราเกรงใจครับ หัวเราะเข้าสมาคมเกรงใจ ในเรื่องของทีมด้วยสถานการณ์โควิด ก็พยายามเอาคนที่เคารพและสนิทมาอยู่ในช่วงเวลานั้น และก็ยัง list ชื่อกันอยู่ ซึ่งหมากเผยว่าเรื่องที่คิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูก เพราะกลัวแย่งความรักจากเรา ด้านหมากได้เผยว่าเราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิม มันไม่มีหมดหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เรื่องนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ถ้าจะมีเมื่อไหร่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้ว เมื่อถามว่าหมากอยากมีลูกไหม เจ้าตัวเผยว่าขอเที่ยวใช้เวลาฮันนีมูนก่อน อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ก็อยากมีลูกครับ และคิมก็อยากมี พร้อมเผยถึงเรือนหอว่ายังไม่เสร็จ และช่วงเวลานี้กำลังสร้างเรือนหอด้วยกัน คาดว่าเสร็จปลายปี และตอนนี้ได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะหลังนี้เราเริ่มวาดมันกับมือเราทั้งคู่ บ้านหลังนี้เป็นของเราจริงๆ ส่วนเรื่องงบยังบอกไม่ได้ให้รอดูก่อน เมื่อถามว่า ห้าสิบ ล้านจริงไหม เจ้าตัวขอยังไม่พูดเรื่องราคา อยากให้ดูที่ตัวบ้านก็พอแล้ว และมีวาดห้องลูกไว้ แบ่งสัดส่วนไว้สี่ห้องนอน เมื่อถามว่ามีลูกสองคนหรอ เจ้าตัวถึงกับหัวเราะ พร้อมตอบว่าไม่รู้ไม่รู้สร้างเผื่อไว้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ